จากตอนแรกที่แบบตกไปอยู่อันดับแบบ14 15 16แบบคนเฮ้ยมึงตกชั้นมั้ยเนี่ย คิดว่าอะไรคือความเปลี่ยนแปลงบอลคีเปอร์
เอาในมุมผมเลยนะหนึ่งความกระหายกับสองคือการผ่าตัดทีมและสามคือแม่งได้เตะเกมสัปดาห์ละเกมเว้ยพี่เบนซ์อาร์มผมพูดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วว่าแม่งก็ดีนะ
อืม แม่งเหนื่อยเฮีย
คือตอนจำได้ไหมตอนนัดชิง ที่เราพูดกันก่อนเกม
อยู่หรือเปล่า
ตอนนู้นเลยอ่ะ
อืม
ว่าแบบ ถ้า อะไรวะถ้า แมนยูเป็นแชมป์อ่ะ มันก็เสี่ยงนะเพราะว่าต้องไปเล่นอโมริจะไม่มีเวลาสร้างทีมเว้ย ต้องไปเล่นแบบกลางสัปดาห์อะไรเงี้ยไม่ได้มีแบบจูนอ่ะเผลอๆแม่งอาจจะเละกว่าตอนนี้อีกก็ได้นะเว้ย
อือฮึ
อันนี้เราไม่รู้ไง ถ้าได้แชมป์นะถ้าสมมติฟุกได้แชมป์มา แต่พอมันไม่ได้แชมป์มาเอาละเราผิดหวังแต่ไม่ได้บอกว่า มันจะล่มสลายนะ มันก็กลายเป็นเรื่องดีในส่วนหนึ่งนะเพราะว่าการที่ได้เตะสัปดาห์ละเกมอ่ะ ร่างกายแม่งโคตรสดเลยอ่ะสดจัดอ่ะแล้วตัวเจ็บแม่งน้อย
มันกระหายด้วย
ใช่กระหายที่จะเล่นแย่งกันจะลงเพราะว่า ตัวตอนเนี้ยนี่ขนาดโปรแกรมเตะแต่ละเกมตัวบางคนแม่งยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ถูกต้องมากอย่างเมาส์สัปดาห์ล่าสุดก็ไม่ได้ลง ไม่กว่าเจ็บ ก็คิดดูดิคือตัวแม่งเยอะจัดอ่ะพี่เบนซ์ คือตัวมันเยอะมากอ่ะ นั่นแหละมันคือหนึ่งเหตุผลเว้ยกับอีกสองคือไอตัวที่เราเลือกมาตอนตลาด ซัมเมอร์อ่ะ ตอนนี้แต่ละคนอ่ะ เซสโก้2ประตู1แอสซิสต์คุณย่า1ประตู แล้วก็ เอบูโม่2แอสซิสต์4ประตู เฮ้ย ลัมเมนยืนเป็นตัวหลัก อันนี้คือไม่นับไอ้เจ้าเดียโก้เลออนที่ไป เหมือนทีมเยาวชนมันยิงมาอาร์มใช่ไหม มันยิงทีมเยาวชนด้วยใช่ไหมอันนั้นคือลงไปเล่นในบอลเด็กใช่ไหม
ใครนะพี่
ไอเลออนอะ
เลออนแบ็กซ้ายอ่ะ
เลออน ลากไปครึ่งสนามไปยิงได้อยู่
นะคือแปลว่าน้องมันยังเด็กเราไม่ได้ไปคาดหวังอยู่แล้วแต่ถ้าเอาไอ้4คนเนี่ยเรานั่งมานั่งนับนิ้วกันเนี่ยไอ้ลัมเมนนี่คือหลังๆคือลงมา3เกม clean sheet ไป2เกมนะเว้ยแล้วแม่งไม่แพ้ใครเลย win rate 100% น่ะ แล้วตอนนี้คือผมเชื่อว่ามันอาจจะยังไม่ perfect ว่าไม่เด็กอยู่อาจจะมีจังหวะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ผิดพลาดนะ ไอ้ประตูที่เสียไปเนี่ยคือมันต้องยอมนะอย่างไอ้เกมก็คือไอ้เกมกับไบรตันวันก่อนฟรีคิกของ
เวลเบกยิงสวยด้วย
เวลเบกไอ้เชี่ย ยิง คือมันไม่ได้ยิงเสยเว้ยมันยิงแบบฟุบแล้วแม่งลงอ่ะมันแบบฟุบเงี้ยคือมันรับยาก ยิงเว้นแต่ว่าคุณจะรู้ก่อนไปยืนรอรับได้ แต่ว่าถ้าเกิดปกติทั่วไปน้อยคนที่จะรับได้ก็ถือว่าไม่
อืม
เป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะว่า ผมบอกไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วเว้ยว่าลัมเมนเนี่ย มึงไม่ต้องมาโชว์อภินิหารอะไรเลยมึงเอาแค่ลูก basic พี่เบนซ์อาร์ม basic อ่ะมึงอย่าพลาด ลูกที่ควรจะป้องกันได้อ่ะอย่าพลาด ซึ่งน้องมันยังไม่พลาดเลยเว้ย ลูกที่มันควรจะรับได้นะ นี่คือลาเมนนะ ฟอร์มดีจัดผมรู้สึกว่ามือหนึ่งยาวๆสำหรับลาเมนเซสโก้เกมกับลิเวอร์พูลถูก drop เพราะตามแท็กติกใช้คุนย่าลงไป press ไปไล่บอล แต่เกมล่าสุดกลับมายืนตัวจริงแม้จะยังยิงไม่ได้แต่มี assist แล้วก็มีจังหวะยิง 2-3 ทีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหน่งๆอ่ะพี่เม้นไม่ได้พลาดแบบ
อืม
ไม่ควรพลาดจริงๆมันจะมีช็อตนึงที่มันยิงด้วยซ้ายแล้วมันปิ้นไปอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อันนั้นคือจังหวะที่เหน่งๆจริงแต่ไอ้จังหวะที่แบบปูหกอะไรเงี้ยยังไม่มี แล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมด้วยณตอนนี้ผมถือว่าโอเค ยังรับได้แล้วก็ดูกันต่อเซสโก้แล้วก็มี assist ไงแล้วก็มียิงไปแล้ว เอมูโม่ที่ผมบอกไป4ประตูที่ยิงได้ จาก5เกมหลังสุดรวมทุกรายการด้วย ต้องยอมรับบางทีเนี่ยแม่ง
อืม
the แบกเลยจนแฟนๆลิเวอร์พูลเองก็เสียดายว่าแบบโอ้โหกูน่าจะมาแทนโมซาร่าแล้วจะบอกว่าเอมูโม่แม่งคือผู้เล่นตัวรุก กึ่งปีกด้านขวาที่ถ้าเล่นระบบหลังสี่พี่เบนอาร์มผมว่าแม่งไปลองในลีกนะแม่งไปลองแค่ซาร่าคนเดียวอะ ฤดูกาลที่แล้วนะ
อืมอืม อืม
แม่งมาลองซาร่าคนเดียวอะ แล้วปีเนี้ยโอ้โหยิงโคตรคมอะไอช็อตที่ยิงประตูแรกอะ
เฮ้ยมันยิงมันจังหวะลอดขามันสวยมากเลยลูกสี่ก็สวยรอจังหวะอะ
ใช่ คมจริง คมมากอ่ะ คมจริงไอ้โมโม่นะขยันด้วย แล้วก็มาคุณย่าเนี่ยมีไอ้ลูกที่ยิงเนี่ยลูกเกมล่าสุดเนี่ย สวยจัดสวยจริงคมกิ๊บมุมนั้นต้องไปต้องเข้าไม่ต้องเข้าจริง
อืม เข้าใจได้
ส่วนตัวผมชอบตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูลแล้วเว้ย ช็อตกวนส้นตีนเลยช็อตปั่นประสาท
มันมุดดีมุดดี
มันมุดดีแล้วก็ basic เสียบอลยาก ขยัน คุณย่าถ้าสังเกตอะแม่งลงไปรับคือเล่นเหมือน box to box อะ คือแบบไปสุดแดนกองหน้าคู่แข่งแล้วก็กลับมาหน้าปากตัวเอง ประตูตัวเองอะ ผมยังพูดสนุกสนุกเลยนะว่าลงเพจไปว่าแบบ
อืม
คุณย่ากับเมาส์เนี่ยตำแหน่งเนี่ย คือถ้ามึงจับลงสองคนลงเลยแม่งแข่งมาราธอนได้เลยนะแม่งวิ่งโคตรเยอะเลยพี่ ขยันมากอะตำแหน่งเนี้ย
<laughs>
คือวิ่งเยอะขยันผ่านไปทั่วสนาม คือคล้ายๆกับตัวอิสระคอยเพจคอย เขาเรียกอะไรวะตัวสร้างความหงุดหงิดตัวสร้างความรำคาญให้กับคู่แข่งอะ ผมรู้สึกแบบนี้สำหรับคุณย่านะ เนี่ยไอ้สี่ตัวเนี้ยที่เสริมเข้ามา แม่งใช้งานได้ทุกตัวเลยเว้ยอันนี้ยังไม่รวมกับตลาดรอบที่แล้วอีกนะเว้ยพี่เบนซ์ ตลาดรอบที่แล้วได้ใครมาเดลิกเงี้ยใช่ป่ะ
อืมโยโร
มาซาอุอย่างเงี้ย โยโร่เงี้ย เดลิกไอ้มาซาอุยโอเคแม่งอาจจะแบบเจ็บๆอ่อนๆแอดร่างกายมีปัญหาช่วงหลังนะแต่ปีที่แล้วเรายอมรับว่ามาซาอุยแม่งสุดจริง
แต่โดลิกนี่มันช่วยได้เยอะเลยนะ อืม
คุ้มจัดอะตอนนี้ก็ยังคุ้มอยู่แม้ว่าจะได้ลงน้อยเจ็บ เดลิกไม่ต้องพูดถึง โอ้โหผมรู้สึกว่า มาเนี่ยแม่งเจ็บยากเว้ยแล้วก็ร่างกายโคตรดีเลยพี่เบนซ์มันเหมาะกับกองหลัง
ใช่
พรีเมียร์ลีกอะ
บอลอังกฤษอ่ะมันคือสไตล์บอลอังกฤษอ่ะใช่
ตัวใหญ่ ลูกกาอากาศถึกแข็ง passion ไม่ช้าอืดอาด แล้วก็ทางบอลดีทางบ้านไม่รู้ ผมรู้สึกว่าไอ้เดลิกแม่งคือนาทีเนี้ยยังไงคือต้องตัวจริงอ่ะพี่ถ้าไม่เจ็บนะ
<laughs> อืม
แล้วเพราะเผลอเนี่ยฟีฟ่าเดย์รอบต่อไปอ่ะ ต้องเรียกว่ะ คูมันแม่งต้องเรียกว่ะ มันไม่ผมไม่เห็นกองหลัง
เจ็บหน่อยไหมเจ็บหน่อยไหมเจ็บเจ็บก่อนพักเบรกก่อนไหมจากเจ็บก่อนพักเบรกทีมชาติก่อนไหม
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
นิดนึงนิดนึงแบบตึงตึงไม่ตึงเล็กน้อยอะไรเงี้ยตึงเล็กน้อยอะไรเงี้ยตึงเล็กน้อยไปเล่นทีมชาติไม่ได้
เอาตึงอย่างนี้ได้ ใช่ใช่ ใช่แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ใครวะโยโร่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดีนะมันดีมากอะโยโร่ตอนเนี้ย ยังไงก็ต้องตัวจริงว่ะนี่นะความในฝันผมเลยนะพี่เบนอาร์มคือถ้าเกิดลิชาแม่งจ่ายเจ็บกลับมาเว้ย3คนที่แม่งยืนเลยนะโยโร่เดลิกลิชา
วีซ่า
สุดจริงเพราะว่าลิชาแม่งออกบอลเข้าเท้าซ้ายได้
อืม
แล้วก็ด้านขวาก็เป็นโยโร่ออกบอลได้โยโร่เร็วลิชาแม่งก็ไม่ได้ช้าแต่เป็นตัวเล็กไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ทุเรศเพราะได้ความแข็งแกร่งเข้ามา
อืม
อาจจะต้องปรับเรื่องสไตล์การเล่นหน่อยไปกันเดี๋ยวเจ็บอีกอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ตัวเนี่ยอารมณ์ใช้แน่นอน แล้วพี่คิดดูดิแล้วแรมเม่แม่งกำลังมั่นใจอ่ะ ตอนเนี้ยแผลหรือว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้เติม ในช่วง
กลาง วิง
มกรานะพี่ก็คือวิงเว้ยด้านขวาอามัดดีนะพี่เบนอาร์มแต่ฝั่งซ้าย
อ่าโอเค
เราคิดเห็นภาพใช่ไหมสองดออ่ะ
เฮียสองดอ
<laughs> สองดอเด็กอ่ะคือ ดาโลเองก็ไม่ได้แบบโอ้โห โอเคได้เรื่องทุ่มไกลแต่แม่งอย่างอื่นแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะอันนี้พูดตรง ยังหวดมืดยังเตะเบ้าอยู่เหมือนเดิม
ใช่ใช่
ส่วนดอกูวันนั้นโอ้โหมีความสุขดีๆไอ้เหี้ยดอกูแม่งก็ลงมาเท่านั้นแหละ จ่ายบอลเสียกลางสนามและแม่ง
รำคาญชิบหายเลย
พี่เบนคิดดูนะถ้าช็อตนั้นอ่ะช็อตนั้นสมมตินะ แม่งโดนใบแดงเว้ยและแม่งโดนเวเบกเข้าด้วย
อืม เฮ้ยจริงๆอะมันแดงได้นะเว้ยเออจริงๆมันแดงได้นะ
ตัวเหลือน้อย แดงได้แดงได้แดงได้มันจะเป็นคล้ายๆกับเกมกับ
เออ
เบนฟอร์ดแปลว่าที่กองหลังมันตัดแล้วไปเราไม่ได้ใบแดงใช่ป่ะอาร์มเกมเบนฟอร์ดป่ะ ใช่ป่ะ มันจะมีเกมหนึ่งอ่ะ
เกมไหนนะพี่
ที่ไอ้ PGOL มันมาบอกทีหลังว่าควรโดนใบแดงอ่ะเกมไหนวะเบนฟอร์ดป่ะ
เบนฟอร์ดที่มันไปดึงเอเบโม
อ๋อ
ใช่ไหมได้เขตโทษใช่ไหม เนี่ยมันคล้ายๆกันเว้ยผมก็ยังรออยู่ว่าเดี๋ยว PGOL มันจะออกมา ยอมรับผิดไหมว่าเอ้ยช็อตดอกูไม่ควรจะเป็นใบแดงนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าแต่ช็อตนั้นอะ แอนโทนีเทเลอร์แม่งเหมือนแบบกูใจดีกับมึงหน่อยแล้วกันเพราะว่าในเกมแม่งง่วงมาเยอะแล้ว เพราะในเกมอ่ะเราควรได้จุดโทษนะเว้ยไอ้2ช็อตนั้นอ่ะทั้งอามัดทั้งไอ้มูมูอ่ะ
อืม
ไม่ควรได้เลย
อืมอืม
คืองงมากทำไมไม่ได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเว้ยผมแบบหัวเสียมากแต่ก็มันจะมีช็อตบางช็อตเหมือนกันที่แบบ ไบรตันก็ควรที่จะได้ผลประโยชน์อ่ะ ผมรู้สึกว่าอันนี้คือมันเป่ามืนมากเป่ามั่ว มั่วซั่วไปหมดเลย
เหมือนแม่งเหม่ออ่ะ
เอาล่ะเอามาตัดที่ช็อตดอกูแม่งทำฟาวเว้ยผมเสียวเลยไอ้เหี้ยแดงแน่เลยว่ะ
ไร้สาระจริงอ่ะ
แดงแน่เลยว่ะ แดงแน่เลยแต่มันพอมันไม่แดงเสร็จมันโดนฟรีคิกแล้วเข้าเนี่ยคิดกลับกันนะ ถ้ามันแบบ ถ้าแม่งโดนแดงนะผมว่าหนักกว่านี้โดนไล่มาคิดดูดิถ้าโดนไล่มาตัวน้อยกว่า ก็ยังไม่รู้เหมือนกันและอะไรอย่างจะบอกให้ไว้ทุกคนว่า เมื่อวันที่เจอกับไบรตันอ่ะวันเกิดดอกูนะเว้ยเหมือนอโมริแม่งให้ของขวัญดอกูมั้งแบบ
อ๋อให้ของขวัญเอ้ยมึงลงไปเถอะ
แบบเอ้ยลงหน่อยเอ้ยลงไปเหอะฉลอง3แต้มในบ้านไว้มึงตบไบรตันแยดแค่ ดำมา 3-0 ตั้งถึงนาที70กว่า เรียบร้อยเลยซึ่งวันนั้นเสียงเดียวกันก็บอกแหละซึ่งเนี่ยผมนึกย้อนกลับมาว่า แมนยูแม่งต้องเสริมวิงแบ็กเว้ย วิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ย ดาโลไม่ได้จริง
มาเลเซียมาเลเซียมาเลเซียไงกลับมา
อันนี้ยังไม่ลองนะอันนี้ยังไม่ลองเหมือนกันนะว่าถ้าลงไปเล่นในระบบของอามูริมแล้วอ่ะมาเลเซียมันจะเป็นไงอันนี้ไม่รู้ไงอยากลองดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ